เวลาฟักไข่นกกระทาต้องส่องเชื้อไข่กี่ครั้ง มีมือใหม่หลายๆท่านนะครับมีความสนใจอยากจะลองฟักไข่นกกระทาดูนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าตั้งแต่เรานำไข่เข้าตู้ฟักนะครับจนถึงระยะของลูกนกกระทาเกิดเนี่ยเราจะต้องมีการส่องไฟกี่ครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ Smile Farm จะมาแชร์ประสบการณ์ทำงานของ Smile Farm นะครับซึ่งการฟักไข่นกกระทานะครับแต่ละฟาร์มอาจจะมีเทคนิคการทำงานที่แตกต่างกันนะครับซึ่งเทคนิคของ Smile Farm ครับหลักๆแล้วนะครับเราจะมีการส่องเชื้อไข่อยู่สองครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งก็คือก่อนที่เราจะนำไข่เข้าตู้ฟักไข่นะครับ ก็คือก่อนที่เราจะนำไข่เข้าตู้ฟักไข่เนี่ยเราจะมีการส่องไฟดูไข่ทุกใบเลยนะครับไม่ว่าเราจะฟักไข่กี่ฟองครับเราก็ต้องมีการส่องไฟดูทุกใบนะครับ สาเหตุที่เราส่องก็คือเพื่อที่จะแยกไข่ใบที่แตกร้าวออกนะครับเราจะไม่นำไข่ใบที่แตกร้าวเข้าตู้ฟักไข่นะครับเพราะว่าไข่ใบที่แตกร้าวเนี่ยเวลาที่เราฟักนะครับเขาจะไม่เกิดเป็นตัวนะครับ และก็ความเสียหายร้ายแรงครับบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะระเบิดในระหว่างที่เราฟักไข่นะครับอาจจะทำให้เกิดกลิ่นเหม็นนะครับ หรือว่าระเบิดเนี่ยก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อไข่ใบอื่นจะทำให้ไข่ใบอื่นไม่เกิดด้วยนะครับนี่คือสาเหตุที่เราต้องคัดแยกไข่ใบที่แตกร้าวออกนะครับเพื่อที่จะไม่นำเข้าตู้ฟักไข่นะครับ และก็เราจะส่องไฟครั้งที่สองครับก็คือหลังจากที่เราฟักไข่ไปแล้วประมาณสิบแปดวันนะครับ หลังจากที่เราฟักไข่ไปแล้วสิบแปดวันนะครับก็จะมีไข่บางส่วนที่เขาเกิดไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีไข่บางส่วนที่เขาไม่เกิดเนี่ย ซึ่งไข่ตรงนี้นะครับที่ไม่เกิดเนี่ยเราก็จะทำการส่องไฟดูอีกครั้งนะครับสาเหตุที่เราส่องไฟดูนะครับเพื่อที่จะวิเคราะห์สาเหตุนะครับว่าไข่ใบที่ไม่เกิดเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับ ซึ่งจากประสบการณ์แล้วนะครับไข่ใบที่ไม่เกิดเนี่ยจะมีอยู่สามแบบหลักๆเลยนะครับแบบที่หนึ่งก็คือจะเป็นไข่ไม่มีเชื้อนะครับลักษณะก็คือจะโปร่งใสเลยนะครับเหมือนวันแรกที่เรานำไข่เข้าฟักนะครับอันนี้คือลักษณะของไข่ที่ไม่มีเชื้อนะครับซึ่งสาเหตุนะครับก็อาจจะมาจากพ่อแม่พันธุ์นะครับ หรือว่าในบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดจากอุณหภูมิระหว่างการฟักไข่นะครับที่ร้อนมากเกินไปนะครับ หรือแม้กระทั่งจะเป็นในเรื่องของการเก็บไข่เชื้อแบบนี้นะครับก็จะมีผลต่อไข่เชื้อเช่นกันนะครับทำให้มีลักษณะโปร่งแสงนะครับ แล้วก็แบบที่สองนะครับที่จะเจอก็คือจะเป็นไข่เชื้อตายครับ ลักษณะของไข่เชื้อตายเนี่ยบางครั้งอาจจะเห็นเป็นเส้นเลือดนะครับก็คือจะเป็นเส้นเลือดเส้นเดียวในแนวตรงเลยนะครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นจุดสีดำๆเป็นก้อนเลือดสีดำแต่ไม่พบเส้นเลือดนะครับอันนี้คือจะเป็นลักษณะของไข่เชื้อตายครับ ซึ่งสาเหตุของไข่เชื้อตายนะครับถ้าเกิดว่าไข่เชื้อตายในจำนวนที่น้อยนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดจากไข่เชื้ออ่อนแอเองนะครับซึ่งก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับในกรณีที่ไข่เชื้อตายในปริมาณที่เยอะนะครับซึ่งสาเหตุนี้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วคือจะเกิดจากเครื่องฟักไข่นะครับถ้าเกิดว่าอุณหภูมิในระหว่างการฟักไข่ของเราไม่เหมาะสมนะครับก็จะทำให้ไข่ของเราเชื้อตายในปริมาณที่เยอะนะครับแล้วก็จะสามารถพบเห็นได้เช่นกันนะครับ แล้วก็แบบที่สามนะครับนั่นก็คือจะเป็นไข่ตายโคมครับ ลักษณะของไข่ตายโคมก็คือจะมีความทึบพอสมควรเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราแกะออกมาดูเนี่ยเราก็จะพบว่า ไข่เขาพร้อมที่จะเกิดแล้วนะครับแต่เขาไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งสาเหตุของไข่ตายโคมเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือถือว่าปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราฟักไข่แล้วนะครับและพบว่ามีไข่ตายโคมมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดจากระบบของเครื่องฟักไข่ของเรามีปัญหานะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าตายในช่วงระยะนี้เนี่ยก็คือจะเกิดจากระบบอากาศของเครื่องฟักไข่นะครับรูอากาศอาจจะเล็กเกินไปนะครับ หรือว่าการเวียนอากาศยังไม่เหมาะสมนะครับ ซึ่งก็จะมีผลทำให้ไข่ตายโคมในช่วงระยะนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปอีกครั้งครับว่าในระหว่างที่เราฟักไข่นกกระทาเนี่ยเราจะต้องมีการส่องเชื้อไข่กี่ครั้งนะครับ สรุปก็คือเราจะส่องเชื้ออยู่สองครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งก็คือก่อนนำไข่เข้าตู้ฟักไข่นะครับ จะคัดเลือกไข่ใบที่แตกร้าวออกนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยเราจะส่องหลังจากที่เราฟักไข่ไปแล้วประมาณ สิบแปด วันนะครับ แล้วเราส่องเพื่อที่จะวิเคราะห์ว่าไข่ใบที่ไม่เกิดเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับ แล้วเราก็จะไปแก้ปัญหาต่อไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้นะครับ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถแชร์ข้อมูลเก็บไว้ดูได้นะครับ เพื่อทบทวนความรู้นะครับ และถ้าเกิดว่าเพื่อนชอบเนื้อหาเกี่ยวกับการเกษตรแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดตาม Smile Farm ได้นะครับ เราก็จะมีคลิปสาระความรู้แบบนี้มาฝากเพื่อนอยู่เป็นประจำเลยนะครับสำหรับวันนี้ Smile Farm ก็มีข้อมูลมาฝากเพื่อนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม